ที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นายชุมพิศ เดชรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีสดุดีเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาลูกเสือ พี่น้องลูกเสือ เนตรนารีทุกหมู่เหล่า และผู้มีเกียรติร่วมพิธี เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ทั้งนี้ประธานในพิธีได้กรุณามอบเครื่องหมายวุฒิแบบสี่ท่อน ให้แก่ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน และวางพวงมาลาจุดเครื่องทองน้อยถวายสักการะ นำลูกเสือถวายราชสดุดี อ่านสดุดีเทิดพระเกียรติและยืนสงบนิ่ง เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และรับความเคารพการเดินแถวของลูกเสือเนตรนารีตามลำดับพิธี วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าเป็นวันคล้ายวันสวรรคต แห่งพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย โดยคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติกำหนดให้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของคณะลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งเป็นวันสำคัญยิ่งของบรรดาลูกเสือ เนตรนารี และประสบนิกรชาวไทยทั้งปวง โดยลูกเสือเนตรนารีจะร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ด้วยการประกอบพิธีถวายพวงมาลาถวายราชสดุดี และแต่งเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารี พร้อมออกบำเพ็ญประโยชน์ตามสถานที่ต่างๆ ทั่วราชอาณาจักร อีกทั้งสถานศึกษาต่างๆ ทั่วประเทศร่วมประกอบพิธี และปฏิบัติกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อถวายเป็นราชสักการะ ถือเป็นประเพณีของลูกเสือที่ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง